รู้เรื่องนี้นะคะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์บ้านคอนโด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนอื่นฝากกด follow พี่แต้วด้วยนะคะ ติดตามกันเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ หนึ่ง คือค่าธรรมเนียมการโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยเมื่อก่อนนะคะจาก สองเปอร์เซ็นต์ นะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สองคือค่าภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะขึ้นอยู่กับการถือครองของเราค่ะ ถ้าสมมติว่าเราถือครองเกิน ห้า ปีกับไม่ถึง ห้า ปี ถ้าถือครองเกิน ห้า ปีจะไม่คิดนะคะ ธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ จะไม่คิด หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่าเราโอนชื่อเรานะคะ เข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านประมาณ หนึ่ง ปี ตัวนี้ก็จะไม่คิดค่ะ อย่างที่สามค่ะ คือค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าเราไปคิดภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ค่าอากรสแตมป์ก็จะไม่คิดนะคะ ถ้าเราถือครองเกิน ห้า ปี ก็จะคิดค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเราถือครองไม่ถึงนะคะ เราก็ต้องไปจ่ายภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสาม โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าอากรสแตมป์แล้วนะ เดี๋ยวพี่แต้วสรุปในตารางอีกทีนะ งงใช่ไหมล่ะ อย่างที่สี่ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติว่าเราเป็นนิติบุคคลขายให้นิติบุคคลนะคะ หรือว่าบริษัทขายให้เรานะ ก็จะมีค่าภาษีรายได้บุคคลธรรมดา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นแบบบุคคลกับบุคคลซื้อขายกันนะคะ จะคิดถึงปีปีที่ถือครองกับราคาประเมินสุดท้ายแล้วนะ ยังไงเราก็ต้องให้เจ้าหน้าที่กรมที่ดินเขาคิดให้อีกทีนึงนะคะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นประมาณการคร่าวๆว่าจะจ่ายตังประมาณนี้เราจะได้เตรียมตังค์ได้ถูกนะคะ และที่สำคัญคือต้องรู้ก่อนว่าใครเป็นคนออกผู้ซื้อหรือผู้ขาย เราจะต้องไปดูจากสัญญาจะซื้อจะขายที่เราเซ็นกันนะคะ และอย่างที่ห้าค่ะ คือค่าจดจำนองในกรณีที่เรากู้กับธนาคารนะคะ แต่ถ้าเราไม่กู้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเสียจากเมื่อก่อนนะคะ เสีย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่ปีนี้นะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
พี่แต้วยกตัวอย่างนะคะ อย่างแรกนะ ค่าธรรมเนียมการโอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสาม ค่าภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อันนี้ตีไปก่อนนะคะ คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ถ้าเรากู้ธนาคารก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราซื้อสดก็ไม่ต้องจ่ายนะคะ อยู่ประมาณเนี้ย ห้าจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า พี่แต้วคำนวณสมมติว่าเราซื้อบ้านในราคา สองล้านนะคะ ก็จะรวมๆแล้วประมาณเท่านี้ค่ะ ถ้าเราถือครองเกิน ห้า ปี เราจะไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะ สามจุดสาม เห็นไหมไม่ได้คิดนะคะ แต่เราจะไปเสียตัวนี้ค่ะ ค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าธรรมเนียมการโอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่าอากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าจดจำนอง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วเนี่ยจะจ่ายประมาณนี้ค่ะ ห้าหมื่น กว่าบาท
ภายในปีนี้นะคะ แต่ปีหน้าเนี่ยยังไม่ประกาศเลยค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีค่าโอนอย่างไรนะ เดี๋ยวพี่ต้องมาอัปเดตให้อีกทีนึงค่ะ